เมื่อค่ำวานนี้สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับที่โรงพยาบาลศิริราชฉบับที่ ยี่สิบสี่ มีใจความว่าแถลงการสำนักพระราชวังเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่ ยี่สิบสี่ วันนี้ คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานว่าการตรวจติดตามพระอาการภาวะน้ำไขสันหลังในโพรงพระสมองมากกว่าปกติซึ่งได้ถวายการรักษาด้วยวิธีใส่สายระบายน้ำไขสันหลังจากช่องพระสันหลังบริเวณบั้นพระเอวหรือบั้นเอวเข้าสู่ช่องพระนาภีหรือช่องท้องเมื่อวันที่สองพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่ามีการเคลื่อนไหวผิดปกติของกล้ามเนื้อพระพักตร์หรือหน้าคณะแพทย์จึงได้ขอพระราชทานถวายตรวจโพรงพระสมองด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์วันนี้พบว่าทรงมีภาวะน้ำไขสันหลังในโพรงสมองมากกว่าปกติคณะแพทย์จึงได้ขอพระราชทานถวายการแก้ไขด้วยการปรับสายระบายน้ำในช่องพระนาภีหรือช่องท้องตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีผลเป็นที่พอใจของคณะแพทย์ซึ่งคณะแพทย์จะได้ทำการติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า